คุณผู้ชมคะเมื่อวานนี้ที่เราเล่าไปอะค่ะมันมีประเด็นที่ว่ามีศพเด็กหายออกไปจากโรงพยาบาลและสุดท้ายรู้มาว่าเป็นรปภ.ของโรงพยาบาลนำศพเด็กออกไปแล้วก็อ้างว่าได้ประสานกับทางพ่อแม่ละ
ครับ
พ่อแม่บอกว่าให้ไปประกอบพิธีทางศาสนาให้หน่อยสุดท้ายก็เอาศพมาคืนใส่ถุงพลาสติกเอากลับมาคืนแต่มันมีประเด็นที่ยังเกิดคำถามนะคะบอกว่าเอ๊ะตกลงแล้วมันมีขบวนการในลักษณะที่เป็นแก๊งขโมยศพเด็กหรือเปล่า
อืม
คือเมื่อวานนี้ที่เล่าไปเนี่ยได้บทสรุปในลักษณะที่ว่าเป็นความเข้าใจผิดกัน มันเป็นความเข้าใจคลาดเคลื่อนกันมันก็เลยเกิดปัญหาต่อไปนี้ทางโรงพยาบาลจะป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาในลักษณะแบบนี้อีกแล้ว
ครับ
แต่มันแค่นั้นจริงหรือเปล่ามันมีอะไรมากกว่านั้นอีกไหมเราก็ตรวจสอบให้เพิ่มนะคะ วันนี้เราส่งคุณจ๋าแจ่มสีผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปตามเรื่องนี้เพราะทางฝั่งกู้ภัยนั่นแหละที่เขายังติดใจอยู่นิดนึง ว่าแล้วศพเด็กทารกถูกนำออกไปจากห้องเก็บศพได้ยังไง
อืม
ถ้ากู้ภัยไม่มารับศพเด็กทารกจะรู้ไหมเนี่ยว่าศพหายไป แล้วถ้าศพเด็กหายไปจริงๆ จะหายไปไหน จะถูกนำไปทำอะไรหรือเปล่า ทีนี้ค่ะเราได้คุยกับกู้ภัยที่อยู่ในเหตุการณ์นายธีรพงษ์เนินวิเชียรนะคะเป็นกู้ภัยที่อยู่ในเหตุการณ์ในคลิปอะค่ะที่ถ่ายคลิปตอนที่ไปรับศพเด็กทารกที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งที่พะเยาอะนะคะ
ครับ
คือนายธีรพงษ์บอกว่าเจ้าหน้าที่ทุกคนติดใจสงสัยค่ะถึงแม้ว่าได้ศพเด็กทารกคืนมาแล้วก็ประกอบพิธีทางศาสนาแล้วเนี่ยนะ สงสัยว่ารปภ.พูดความจริงทั้งหมดไหมเนี่ยอยากให้รปภ.พูดความจริงเพราะนี่ไม่ใช่กรณีแรกค่ะ เท่าที่รู้มา รปภ.ไม่ได้มีหน้าที่นำศพออกไปนะคะ ไม่ได้มีหน้าที่เรียกเก็บเงินจากญาติผู้ตายด้วย ใบสมุดบันทึกก็ไม่มีญาติเซ็นนำศพออกไป คำถามคือรปภ.นำศพออกไปได้อย่างไร
ผมถึงมั่นใจว่าคุณเอาไปทำไม อยากรู้คำตอบที่สุดติดใจครับผมติดใจ แต่การที่เขาแบบออกมาบอกว่าปฏิเสธว่าไม่มีนู่นนี่นั่นนะผมว่า เขายอมรับเถอะ อย่าไปเขาเรียกว่าอะไรอย่าไปแบบปกปิดอีกเลย เป็นลูกผู้ชายยอมรับเถอะ
เราไปที่พักศพของทางโรงพยาบาลนะคะทางโรงพยาบาลเชียงคำซึ่งเป็นที่เกิดเหตุเกิดเรื่องนะคะก็ไม่ได้มีใครเข้าเวรไม่ได้มีใครออกมาให้ข้อมูลเราก็เลยไปที่วัดบุญนาคซึ่งเป็นวัดที่ประกอบพิธีทางศาสนาให้กับศพทารกคนนี้กู้ภัยก็รับศพมาที่วัดนะคะนำศพขึ้นไปที่เมรุมีพระมีกู้ภัยช่วยกันประกอบพิธีทางศาสนาเราได้คุยกับสัปเหร่อที่ทำพิธีฌาปนกิจศพให้กับทารกคนนี้ ในจันเรียนแก้วก็บอกว่าวันนี้ทำพิธีให้อย่างครบถ้วน เราก็ถามถึงเรื่องที่ศพน้องหายไปก่อนที่จะเจอแล้วก็นำมาทำพิธีอะค่ะ
ครับ
สัปเหร่อท่านนี้ก็บอกว่าเป็นสัปเหร่อมา20กว่าปีปกติแล้วเรื่องการรับศพทางกู้ภัยจะนำศพมาที่วัดเองนะ
อืม
ทางสัปเหร่อทำหน้าที่รอที่วัดและฌาปนกิจอย่างเดียวไม่มีการไปรับเองเหตุการณ์นี้สัปเหร่อเองก็แปลกใจค่ะ พอถามว่า มันมีเรื่องความเชื่อเกี่ยวกับนำศพเด็กทารกไปทำพิธีอะไรหรือเปล่าสัปเหร่อท่านนี้บอกว่าในจังหวัดพะเยาไม่น่าจะมีแก๊งลักศพเด็ก พะเยาเป็นพื้นที่ติดต่อกับเมียนมาและลาวบริเวณพื้นที่ก็จะมีการทำพิธีปลุกเสกทำลูกกรอกกุมารก็นำร่างศพเด็ก ส่งทอดให้เป็นสินค้าส่งต่อเป็นสินค้า
ครับ
มีการต่อรองราคากันมันน่าจะเป็นการส่งไปพื้นที่อื่นๆหรือเปล่า
อืม
ในพื้นที่พะเยาเองไม่น่าจะมี
บ้านเฮานี่บ่มีแต่เจ้าก็อู้กับหมู่นั่นกำละว่าบ้านเฮานี่บ่เคยมี แต่ว่าถ้าเขาสมมุติว่าถ้าเขาเอาไปนะเขาก็ต้องเอาไปนอกพื้นที่ แม่นเพราะว่าเขาต้องมีนอกพื้นที่เขาต้องมีอยู่แล้วอันเขาก็บ่เนี้ย แต่ลุงเข้าใจนะ มันก็ต้องย่านนะมันก็ถ้าว่าถ้าเขาบ่ฮู้แรงเขาก็บ่เนี้ย
ในจันสัปเหร่อท่านนี้ก็บอกว่าที่ผ่านมาเคยฌาปนกิจศพเด็ก1คนเป็นศพเด็กสัก 6-7 เดือนนะคะถูกดองอยู่ในขวดโหลแก้วอะค่ะก็ไม่รู้ว่าทำไมดองศพเอาไว้เขาก็ทำหน้าที่เผาเขาก็แค่เผา แต่รู้แค่ว่าโบราณบอกว่าถ้าใช้ศพเด็กทำไสยศาสตร์ก็จะเป็นเด็กช่วงอายุครรภ์ 6-7 เดือนนี่แหละ ทำเหมือนลูกกรอกอะไรอย่างเงี้ยคุณผู้ชม เราได้คุยกับ พ่อของน้องที่เสียชีวิตนะคะขอใช้เป็นนามสมมติเรียกว่าในโต้งนะคะเขาก็บอกว่าลูกสาวเสียชีวิตจากร่างกายผิดปกติไม่มีปอดทั้งสองข้างเพราะตอนภรรยาท้องเนี่ยติดโควิด เชื้อโควิดลงปอด คลอดน้องออกมา3ชั่วโมงน้องเสียชีวิตเลย20มิถุนายนมีโทรศัพท์โทรไปหาเรียกเงิน 3,500 บาทบอกว่าเป็นค่าจัดการเรื่องการเผาศพ และค่าสังฆทานให้กับศพลูกสาว พ่อก็ต่อรองจบลงที่ 2,500 บาท
ครับ
ตอนแรกก็งงๆเหมือนกันเพราะเอ๊ะกู้ภัยบอกทำศพให้ฟรีนี่ก็งงก็เลยเข้าใจผิดคิดว่าคนที่โทรไปหาอาจจะเป็นทีมเดียวกันกับกู้ภัยหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วไม่ใช่คนที่โทรไปหาพ่อคือรปภ.
อา
ก็เลยโอนเงินให้รปภ.ค่ะ พอรู้ว่าศพลูกสาวยังไม่ได้มีการนำไปฌาปนกิจเลยก็โกรธมากโมโหมากส่วนตัวพ่อคิดว่ามันก็อาจจะเกี่ยวกับเรื่องไสยศาสตร์นะ
ทีนี้เหตุการณ์แบบนี้พี่ส่วนตัวคิดว่ามันเป็นเรื่องของไสยศาสตร์ไหมที่เขาจะนำศพเด็กเนี่ย
มันก็น่าจะมีส่วนอยู่นะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ถ้าจริงๆแล้วเนี่ย กู้ภัยเขาก็ทำพิธีแบบไม่เสียค่าใช้จ่ายอะไรอยู่แล้วทำไมไม่มอบให้เขาทำไมต้องรับไปทำเองด้วยอะไร
เณรแอร์จอมขมังเวทค่ะ
ครับ
เล่าถึงขบวนการลักศพเด็กให้ทีมข่าวไทยรัฐนิวส์โชว์ของเราฟังนะคะบอกว่า เรื่องแบบนี้มันมีจริงมันเกิดขึ้นจริงเป็นที่ต้องการในตลาดมืดของต่างประเทศนะคุณผู้ชมคือพอได้ศพเด็กทารกไปแล้วมักจะนำไปทำกุมารทองหรือนำไปปิ้งนำไปย่างทำน้ำมันพรายน้ำมันผี เพราะพอศพเด็กทารกเหล่านี้ผ่านพิธีกรรมต่างๆ ผู้ที่ได้ครอบครองเชื่อว่าจะได้กุมารทองมาช่วยดูแลบ้านช่วยหารายได้ส่วนใหญ่ในต่างประเทศมักจะใช้กิจการจำพวกบ่อนการพนันน่ะจะชอบ
ครับ
ส่วนน้ำมันพรายก็ทำให้คนรักคนหลง นักข่าวก็เลยถามเพิ่มว่าจริงเหรอแล้วทำไมต้องเป็นศพเด็กทารกด้วยอ่ะเณรแอร์ตอบว่ายังไงเดี๋ยวลองฟังดูนะคะ
เด็กบริสุทธิ์นะครับมันเกิดความขลังอยู่แล้วครับนะฮะทำให้รักกูหลงกูสถานเดียวครับป้ายปุ๊บติดปั๊บหนึ่งชิตาชิทุกวันนี้ก็ยังมีอยู่ครับแต่ว่ามันมีน้อยแล้วเกิดมาต้องมีความเชื่อถ้าไม่มีความเชื่อก็ไม่ใช่คนนะครับเรื่องขลังจริงๆน้ำมันพรายน้ำผีนะครับนะฮะ มันขลังมันได้ผลและกุมารทองนี่มันเกิดโชคเกิดลาภเกิดมั่งเกิดมี นะฮะอันนี้ไม่ได้นะทำคนเมื่อทำนะครับทำยุคนี้มันติดคุกติดตารางนะไปลักเด็กศพมาเนี่ยมายะปิ้งมาย่างเลยครับติดคุกเลยครับเพียง แค่คิดก็ผิดแล้วอ่ะนะฮะอย่าไปทำเลยครับ
เณรแอร์บอกว่าตัวเองไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับศพเด็กแล้วนะคะ
ครับ
ตัวเองแบบไม่ยุ่งแล้วนะคะเลยฝากไปถึงแก๊งลักศพเด็กทั่วประเทศว่าอุ๊ยกฎหมายลงโทษหนักนะอย่าทำแบบนี้มันเรื่องไม่ดีผมเลิกแล้ว
เขาพ้นโทษมาเรียบร้อยแล้ว
ใช่
ทุกผู้ชม